สวัสดีค่ะ หลังจากที่วิห่างหายไปนานไม่ได้เข้ามาทักทายเพื่อนๆ เพราะไม่มีเวลา ตั้งแต่วิไปเมืองไทยแล้วก็ไปนอร์เวย์กลับมา วิก็มีนัดหมอ มีตรวจสุขภาพ มีนู่นมีนี่ให้ทำเยอะแยะ วันนี้วิก็มีโอกาสจะไปทำบุญที่วัดไทยเบรเมน ไปกับพี่ลุง พี่ลุงเขาจะเอาของไปขายด้วย เพราะพี่เขามีอาเซียช็อป วิก็เลยจะไปกับเขา แล้วจะเก็บภาพบรรยากาศการทำบุญในวัดไทยในต่างแดนที่ประเทศเยอรมันมาฝากเพื่อนๆ ก่อนจะไปวิก็ดื่มกาแฟก่อนสักแก้ว นัดพี่ลุงไว้ 7 โมงเช้า ตอนนี้ก็อีก 5 นาทีจะได้ออก โอเค เดี๋ยววิจะต้องออกไปหาพี่ลุงที่ร้านเอเชียช็อปแล้ว เตรียมใส่เสื้อกันนงกันหนาว แล้วก็ถุงมือหมวกเอาไปให้ครบ เพราะอากาศที่นี่บางวันก็มีสามฤดู เดี๋ยวตามวิไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ อากาศข้างนอกก็จะหนาวมาก วิเอาชุดไทยไปด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใส่หรือเปล่า เพราะว่าเราต้องยืนขายของอยู่ข้างนอก พี่ลุงเขาเอาเก้าอี้ไปให้นั่งด้วย ถ้าหนาวเราก็เข้าไปข้างใน ใส่แบบนี้ แล้วก็เสื้อกันหนาวตัวใหญ่ ใส่เหมือนหัวหอม ลอกออกทีละตัว เราก็จะใส่เหมือนหัวหอม เวลาเราร้อนเราก็ถอดออกทีละตัวทีละตัว เหมือนเราปอกหอม นี่ก็จะเป็นกระเป๋าที่เราเอาไป ที่วัดมีของกินของขายเยอะ ก็เอาหมวก อากาศข้างนอกก็จะประมาณนี้ 7 โมงเช้า ช่วงนี้ก็จะสว่าง ดอกไม้กำลังออก ผักชีเม็ดที่เขาร่วงปีที่ผ่านมา ก็ยังกินได้ นี่ตะกร้าอาหารและน้ำเอาไปทำบุญ อันนี้เป็นถุงชุดเสื้อผ้า มาถึงร้านพี่ลุงละ กำลังเตรียมของขึ้นรถ มาถึงวัดแล้วได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ต้องจัดของจัดเต็นท์ ลมแรงมาก ตอนนี้ฝนกำลังตก เราจะต้องจัดร้านให้เสร็จแล้วก็จะได้เอารถออกไปเก็บก่อนที่คนที่เขาทำบุญจะมา นี่นะ จัดของเสร็จแล้วฝนตกพอดีเลย
Hallo!
โอ้ย
Du hast was vergessen, ne? Du hast was vergessen.
ฝนตก นี่หมวดขนม เราทำบุญเราก็เดินเข้ามาตรงประตูตรงนี้ ก็จะมีป้าๆ พี่ๆ เขาคอยรับ แล้วก็ทางนู้นก็เป็นอาหาร เราทำบุญเราก็ไปติด นี่ก็จะมีที่ไหว้เป็นพระพุทธรูปแล้วก็ไหว้พระได้ อันนี้เป็นโรงทานเรามาสามารถกินได้ทุกอย่างแล้วแต่เราจะบริจาค อ่ะน้องวีไป โอเค นี่ข้างนอกก็จะเป็นโรงทานเราก็ทำบุญแล้วเราก็ทานได้ทุกอย่างหรือจะทานเลยก็ได้ นี่เครื่องส้มตำ นี่ปลาท่องโกอันนี้ของหนูวิ แม่ค้าก็ไม่เยอะวันนี้ มีแค่นี้
ยังสิ่งไหนที่ได้เงินไส้กรอกไส้อั่ว
อันนี้ไส้อั่วเออ
แหนม แล้วก็แกงผักขี้เหล็ก
อ๋อ
น้ำพริก
ขยันเนาะ
ก็จะลองทำไงอยู่ที่นี่ไม่ขยันก็อยู่ไม่ได้ดิ
แค่นี่ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
สวยสวย
ถ่ายแล้วเสียค่าถ่ายสักออย20นะจ๊ะ
ไม่เอาเดี๋ยวซื้อหนมไปกิน
น่ารักเอาค่าถ่ายออย20
เฮ้ยอันนี้น่ารักจัง
เป็นเปี๊ยะถั่วไข่เค็มตัวเองใส่ลุงจ้ะ
เหรอ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
อันนี้เป็นถั่วไข่เค็มแต่เป็นรูปส้มจ้ะ
โอ้อุ้ยทำเองเหรอ
ทำเองจ้า
อู้น่ารัก
ยากมาก
หนูเนี่ยทำอันเนี้ยหนูทำธรรมดา อันนี้เก่งมากเลย
มันก็เนาะ
อันนี้ขายอันเท่าไหร่
อันนี้3 ชิ้น 5ตัวเลือกเอาปนกันได้เลย
โอ้อันนี้ด้วยใช่ไหมหรือว่า
ใช่อันนี้2 ชิ้น 5อันนี้สังขยาใบเตย อันนี้2 ชิ้น 5อันนี้3 ชิ้น 5
อืม
เลือกตามสบายเลยตัว โอ้โห
ซื้อไปฝากลูกชาย
เอาเลยตัวเลือกตามสบาย
ลูกชายบอกขนมแบบเนี้ยของไทยอร่อย
เออ
ตอนนี้ก็ใส่บาตร
อาหารที่เตรียมไว้นะคะก็ขอคุณอามิกจัดอาหารมาเลยค่ะ
เอานี่ดีกว่าเอานั่น
20 บาทมันจะไม่พอ
ที่ปอกอยู่ข้างในนะ เอาที่ปอดของพี่อยู่ไหนอ่ะ พี่เอาไปล้างแล้วจ้ะ ของพี่กุ้งไม่รู้มีเปล่าที่ปอกอะไร เอาใหม่เหรอ แล้วตัวที่สับของเราไว้ไหนทุเรียน ตัวสับมีดอยู่นี่
ขอบคุณค่ะ โอ้
จานที่ต้องใช้ เครื่องอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เอาหนีฝนไปนู่น
ค่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวโรงทาน ตอนนี้พี่รุ่งก็เริ่มเก็บของแล้ว ฝนก็จะมาอีก อันนี้ของวีนะ
ของวีอ่ะ ต้องไปเอา
นั่นกล่อง
แต่ว่ารถเข้ามาจะ
ก็ขับมาตรงนี้ไง
Jetzt kommt Karton.
เขายังไม่ออกรถ อันนั้นรถวัดไม่ใช่เหรอ กอดไว้วี เดี๋ยวลมทับคอ เก็บเต็นท์แล้ว ตอนนี้
ได้อยู่เหรอ ตลกว่ะ
ขายของเสร็จแล้วนะ ฝนไล่ตูด ตอนนี้ป๋าก็พามาช็อป นั่นแน่ เออ หวานแหวว
Hey.
กาแฟรูปหัวใจสำหรับคนไม่มีคู่
Und? Foto machen?
ฮัท ไปขายของที่วัดแล้วก็เลยไปซื้อของมา ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว วิก็ได้ตะโก้ อันละ 1 ยูโร 1 Euro อันนี้ขนมใส่ไส้ ขนมปังแล้วก็ได้ฝอยทอง นี่เค้กกล้วยหอมน้องวีให้มา ที่โรงทานเขาห่อส้มตำมาให้พี่รุ่ง พี่รุ่งลืมไว้ในตะกร้าหนู ก็เลยเสร็จน้องวิ ผักดอง อร่อยมาก น้ำพริกปลาป่น ปลาทู แล้วก็ปลาหมึก กินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้กำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ